สะดวกรวดเร็วเสมอภาคและเที่ยงธรรมท่านกำลังอยู่ในรายการสารแรงงานกลางวันนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ C.O.J. Podcast ของสำนักง,งานสารยุติธรรมพาท่านเวียนกลับมาพบกับสารแรงงานกลางวันนี้สนทนาระพบกับท่านอธิบดีผู้พิพากษาสารแรงงานกลางนะคะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือเกลินค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์ค่ะสวัสดีครับค่ะ ก็มีเรื่องราวที่น่ารู้อีกมากมายนะคะเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานข้อพิพาทแรงงานและความรู้ที่สำคัญที่คิดว่าสมควรอย่างยิ่งนะคะที่คนอยู่ในภาคแรงงานจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เอาไว้นั่นก็คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานท่านอาจารย์ภูรัตขคะเราใช้ฉบับ ปีพุทธศักราช2541มายาวนานมากแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้มีความคืบหน้าหรือเคลื่อนไหวอะไรในการที่จะมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงให้กฎหมายนั้นมีศักยภาพหรือประสิทธ,ธิภาพเพิ่มขึ้นค่ะครับคือพระราชบัญญัติกุ้มครองแรงงานปีพศ2541เนี่ยมีผลใช้บังคับตั้งแต่19สิงหาคม2541เป็นต้นมาระหว่างทางก็มีการแก้ไข รวมทั้งครั้งล่าสุดเนี่ยคือ7ครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยคือพรบคุ้มครองแรงงานฉบับที่8พศ2566ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย19มีนาคม2566แล้วก็มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่18เมษายน2566ก็คือเพิ่งบังคับใช้มาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับ หลังสงกรานนิดหน่อยนะคะมีมีสาระสำคัญอะไรที่ต้องบัญญัติเพิ่มขึ้นกาอาจารย์ครับก็เป็นการบัญญัติเพิ่มมาตรา23ทับหนึ่งนะครับก็จะมีไฮไลท์ก็คือเรื่องการทำงานนอกสถานประกอบการนะครับในทางทฤษฎีเขาเรียกว่าเทเลเวิร์กิ้งสมัยก่อนเนี่ยโดยส่วนใหญ่การประกอบ กิจการลูกจ้างก็จะทำงานณนะสถานประกอบการะจะเป็นโรงงานหรือเป็นสานักงานของนายจ้างก็ไปทางานที่นั่นคราวนี้ต่อมาเนื่องจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนโดยเฉพาะตัวกระตุ้นสำคัญก็คือการแพร่ระบาดของโควิด1 9ที่ทำให้ลูกจ้างเนี่ยไม่สามารถไปทำงานรวมกันเดี๋ยวจะเกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดก็เลยมีการให้ลูกจ้างจำนวนหนึ่งเนี่ยไปทำงานที่บ้านหรือทำงานภายนอกประกอบกับ ความทันสมัยของเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยให้ลูกจ้างอาจจะไม่ต้องทำงานที่สำนักงานของนายจ้างก็ได้สามารถจะทำงานณสถานที่ใดๆก็ได้ในโลกนี้ <c oughs> นะครับโดยอาศัยผ่านระบบของเทคโนโลยีสารสนเทศมาตรา23ทับ1เนี่ยครับก็เลยมีการบัญญัติกฎหมายในเรื่องนี้ไว้นะครับเพื่อสร้างความชัดเจนระหว่างสิทธิหน้าที่ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างที่ ไปทำงานที่บ้านหรือทำงานที่อื่นที่ที่เป็นปัญหาทิ้งงกันก็คือว่าเวลาลูกจ้างทำงานที่บ้านเนี่ยเขาจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาค่าเครื่องปรับอากาศคอาจารย์ค่าไฟตอนนี้ก็แพงโหดมากนะครับต้องเสียค่าน้ำค่าน้าค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบกันยังไงนะครับกฎหมายก็เลยอยากจะสร้างความชัดเจนซึ่งการทำงานภายนอกเนี่ย ถ้ามองในแง่ประโยชน์เนี่ยมันได้3า,าฝ่ายเลยนะครับตัวนายจ้างเองก็ได้ประโยชน์จากการที่ลูกจ้างทํางานที่บ้านเพราะว่าลดพื้นที่การลดพื้นที่การทํางานลงถ้าเป็นบริษัทที่ต้องเช่าออฟฟิศเขาเนี่ยก็เช่าพื้นที่น้อยลงลดค่าใช้จ่ายล,ลดค่าใช้จ่ายครับค่าน้ําค่าไฟนะครับค่าสารอุปโภคที่พนักงานมามาทำงานที่ออฟฟิศและต้องใช้เนี่ยก็ลดหายไปค่ะไอาการสร้างอาคารสร้างที่จอดรถขนาดใหญ่ๆลงทุนเยอะๆเนี่ย ก็ไม่มีความจําเป็นอันนี้นายจ้างก็ได้ประโยชน์จากการทํางานนอกสถานที่ทํางานถามว่าลูกจ้างได้ประโยชน์ยังไงลูกจ้างก็ได้ประโยชน์นะครับลดลดชั่วโมงการเดินทางในหนึ่งวันของการมาทํางานเนี่ยลูกจ้างบางคนอาจจะต้องเสียเวลาในการเดินทางไปและกลับเนี่ยสอามชั่วโมงไหนจะต้องอ่อนเพลียกับการตื่นเช้าชการกลับมืดการขาดเวลาที่จะอยู่ครอบครัวปัญหาด้านสุขภาพ นะที่เวลาเดินทางนี่ก็ไป,ไปเผชิญกับมลพิษต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ลูกจ้างทํางานที่บ้านอาจจะมีเวลา <c oughs> มีโอกาสในการดูแลคนที่เจ็บป่วยนะครับเช่นมีคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่นะครับมีคนพิการมีลูกที่ยังเล็กก็สามารถทํางานไปแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวไปได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับส่วนสังคมโดยส่วนรวมคือรัฐก็ได้รับประโยชน์นะครับมันลดปัญหาด้านการจาราจาร ลดปัญหาเรื่องอน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องไปเผาผลาญกันเนื่องจากการเดินทางลดปัญหาฝุ่นมลพิษเพรฉะนั้นประกอบกิจการของนายจ้างและเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการทำงานของลูกจ้างหรือในกรณีมีความจำเป็นในกรณีมีความจำเป็นก็เช่นปัญหาด้านสาธารณสุขนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในแง่ของการฝุ่น pm 2.5อย่างเงี้ยครับ นายจ้างกับลูกจ้างก็อาจจะตกลงกันนำงานในทางการที่จ้างหรือที่ตกลงกันไว้ซึ่งงานที่มีลักษณะสภาพของงานที่ลูกจ้างสามารถนำไปปฏิบัตินอกสถานประกอบการหรือนอกสำนักงานของนายจ้างได้โดยสะดวก <c oughs> ก็ให้ลูกจ้างนำงานพวกนี้ครับกลับไปทํางานที่บ้านหรือที่พักอาศัยของลูกจ้างหรือณสถานที่ใดๆก็ได้ <c oughs> โดยทํางานผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ <c oughs> ดังนั้นจึงไม่ใช้ประโยคว่า work from home อย่างเดียวเนื่องจากว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำที่บ้านรประโยชน์มีด้วยกันค่อนข้างมากมายในแต่ละฝ่ายนะคะอาจารย์คะแต่ดิฉันว่าเรื่องของกติกาอาจจะไม่ง่ายนักหรือเปล่าครับก,ก,ก็เลยกฎหมายก็เลยต้องการความชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องการทำงานที่ผมขอเรียกว่า teleworking เนี่ยกฎหมายใช้คำว่าตกลงกัน ดังนั้นไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของนายจ้างที่จะสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานภายนอกและก็ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างฝ่ายเดียวที่จะมีสิทธิ์ทำงานในสำารับการก็ได้หรือจะเลือกทำงานภายนอกก็ได้กฎหมายต้องการให้เกิดจากความตกลงร่วมกันนะคราวนี้ไอ้ความตกลงร่วมกันเนี่ยที่จะทำงานภายนอกได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือลักษณะสภาพของงานนะผมขอแบ่งงานเป็น3ประเภท งานประเภทแรกเนี่ยลักษณะสภาพของงานเนี่ยต้องทําภายในสถานประกอบการเท่านั้นอย่างเนี้ยก็ไปทําที่บ้านไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นงานต้องทํากับเครื่องจักรในกระบวนการผลิตงานที่ทําในคลังสินค้าเคลื่อนย้ายสินค้าในคลังสินค้าเนี่ยพวกนี้ทําภายนอกไม่ได้ใช้มาตรา23่มทับหมาใช้ไม่ได้เลยส่วนงานประเภทที่2คือทํางานภายนอกทํางานภายในไม่ได้เลยเช่นคนขับรถขนส่งสินค้า นะพนักงานขายที่ต้องไปขายสินค้าภายนอกนะหรือรอปพนะครับที่ต้องไปยืนยามให้แก่ลูกค้าเมธที่ต้องไปทําความสะอาดให้แก่บริษัทลูกค้าพวกเนี้ยในความเข้าใจผมเนี่ยไม่เอามาตรายี่สบามทับหนึ่งมาใช้เพราะมันต้องทําภายนอกโดยสภาพส่วนงานประเภทที่3เนี่ยครับซึ่งลักษณะหรือสภาพของงานเนี่ยอาจจะทําทั้งภายในก็ได้ทําภายนอกก็ได้ัน,นยากนะคนะจ๊ายกตัวอย่างเช่นงานบัญชี นะฮะงานเอกสารงานออกแบบอย่างเช่นพวกกราฟิกดีไซน์อะไรพวกนี้ครับทำที่ไหนก็ได้ครับบางทีทําข้างนอกทําที่บ้านทําในร้านกาแฟเนี่ยจินตนาการดีกว่าทํางานที่ออฟฟิศด้วยซ้ําซึ่งซึ่งต้องต้องดูลักษณะของงานด้วยแล้วจึงมาตกลงกันใช่ไหมคะใช่ครับเฉพาะงานที่ทําข้างนอกได้โดยสะดวก เห็นไหมกฎหมายเขาเขียนไว้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสไปที่ลักษณะสภาพงานก่อนแต่ว่าในชีวิตจริงก็มีงานประเภทนี้นะครับที่สามารถจะโดยเฉพาะอย่างเช่นงานบริหารจัดการเนี่ยเดี๋ยวนี้เราประชุมกันผ่านแอปพลิเคชันผ่านระบบต่างๆได้โดยสะดวกทำกันเป็นปกติเลยทำกันเป็นปกติอยู่แล้วครับลูกจ้างก็ชอบนะครับตื่นสายได้หน่อยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะครับทำไปก็อยู่ที่บ้านไปดูแลคนในครอบครัวไปด้วย คราวนี้เงื่อนไขของกฎหมายในวรรคสองเนี่ยถ้านายจ้างลูกจ้างจะทําข้อตกลงนะครับกฎหมายบังคับเลยนะครับว่าต้องทําข้อตกลงเป็นหนังสือเหตุผลเพื่อเกิดความชัดเจนนอกจากนี้ไม่ทําเป็นหนังสือก็อาจจะทําในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึงและนํากลับมาใช้ได้โดยมีความหมายไม่เปลี่ยนแปลงพูดได้ง่ายคือเดี๋ยวนี้โลกสมัยใหม่เนี่ยเรายอมรับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือเป็นละลักษณนเช่นกัน หลักการของกฎหมายคือต้องการความชัดเจนนั่นเองแล้วในข้อตกลงที่ว่าต้องทำเป็นหนังสือเนี่ยนะฮะจะต้องนะฮะจะต้องมีรายละเอียด5ข้อนะครับจะต้องกำหนดช่วงเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของการตกลงว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยเราจะทำงานกันช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนเช่นเราจะทำงานกัน6เดือนก่อนนะเป็นการทดลองถ้า6เดือนแล้วเวิร์กก็อาจจะต่อไปแต่ถ้าไม่เวิร์กก็อาจจะกลับมาที่ทำงานที่ออฟฟิศ มีการกำหนดวันเวลาทำงานปกติเวลาพักนะก็เหมือนกับทำงานออฟฟิศนะครับจะเริ่มงานกันกี่โมงจะสิ้นสุดการทำงานกันกี่โมงมีเวลาพักอย่างไรเพื่อให้เกิดความชัดเจนของการทำงานแล้วก็การช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงเวลาทำงานนะนอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่องจะต้องมีการตกลงเกี่ยวเรื่องการทำงานล่วงเวลาการทำงานในวันหยุดหรือการลาประเภทต่างๆจะลากันยังไงซึ่งอาจจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับที่ใช้กับ พนักงานที่ทำงานสํานักงานก็ได้หรือจะสร้างหลักเกณฑ์พิเศษแตกต่างกันก็ได้เพียงแต่หลักเกณฑ์ที่สร้างเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายคุ้มครองแรงงานเช่นวันหนึ่งเนี่ยทํางานต้องไม่เกิน8ชั่วโมงนะหลังจะทํทางานติดต่อกันไม่เกิน5ชั่วโมงต้องมีเวลาพักนะเวลาพักในเวลาทํางานปกติรวมแล้วต้องไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงนะควบคุมกันยังไงคะอาจารย์ก็เนี่ยครับมันจะมีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าในเรื่องขอบเขตหน้าที่การควบคุมการกํากับ อันนี้ก็ออกแบบได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะให้ลูกจ้างเนี่ยเช็คอ mm ิน hmm. เข้ามาอย่างเช่นพอเริ่มงาน8ปดโมงช้านะครับก็ต้องเช็คอ mm ิน hmm. เข้ามานะตอนเที่ยงก็เบรกไปทานข้าวแต่ละบ่ายโมงก็ดําเนินการต่อนะ, mm hmm. ะพอพอเลิกงาน5้าโมงเย็นสมมุตินะครับก็เช็คเอาท์อย่างน<ะ>ี้ที่สําคัญก็คงจะเป็นเรื่องของเนื้อเนื้อของงานเว้นะคะอาจารย์ ถูกต้องครับเพราะรว่าระวังนั้นไม่มีใครควบคุมครับ,รบก็อาจจะมีการควบคุมได้ในระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นบางที่ก็จะให้มีการสรุปผลงานในแต่ละวันว่าคุณได้ทํางานในช่วงเวลานั้นอะไรยังไงบ้างนะอันนี้ก็แล้วแต่บริษัทแต่ละบริษัทไปออกแบบว่าจะจะมีการควบคุมยังไงอย่างที่พูดนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานที่เน้นเรื่องเวลามันเน้นที่ผลงานทําได้ไหม นายจ้างอาจจะไม่ค่อยมายเท่าไหร่ว่าคุณจะจะจะสายหน่อยเย็นหน่อยเร็วหน่อยเนี่ยต่อให้คุณทํางานได้ตามผลงานที่วางเป้าหมายไว้ก็เป็นที่พอใจแล้วก็ได้ที่สําคัญไฮไลท์คือข้อนี้ครับข้อที่5เนี่ยก็คือภาระหน้าที่เกี่ยวกับการจัดหาเครื่องมือหรืออุปกรณ์การทํางานรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆอันจําเป็นเกี่ยวกับการทํางาน เขาอยากให้ตกลงกันให้ชัดว่าเครื่องไม้ <S <S ไมเครื่องมือต่างๆนะครับ Computer, Internet, คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนะฮะหรือระบบโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยใครจะเป็นคนจัดหาใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งกฎหมายไม่ได้กําหนดนะครับว่านายจ้างต้องรับผิดชอบหรือลูกจ้างต้องรับผิดชอบแต่ขอให้ตกลงกันเสียให้ชัดเจนอันนี้คือเงื่อนไขของการาทํางานนะนอกสถานประกอบการที่กฎหมายกําหนดในมาตรา23ทับ1 วักหนึ่งและว,วักสองค่ะภาระมากมายน่าจะอยู่ตรงข้อที่5นะคะอาจารย์แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องเหนื่อยแล้วก็รับภาระมากสำหรับคนที่อยู่ฝ่ายจัดการแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้นั่นหมายความว่าในในช่วงต้นๆที่ใช้กฎหมายฉบับนี้คงจะต้องคลุกคลักแน่นอนนะคะอาจารย์แต่ว่ามันคงจะคอยค่อ,คอยๆเข้าที่ไปเรื่อยๆนะคะเพ,เพียงแต่ว่า ในชีวิตจริงก่อนที่กฎหมายจะออกเนี่ยมันก็มีการทํางานนอกเวลากันอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ตกผลึกพอสมควรอยู่แล้วการควบคุมอย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนายจ้างก็จัดหาคอมพิวเตอร์พกพาโน่นนี่นั่นให้แก่ลูกจ้างอยู่แล้วเห็นว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรบางอย่างไปเท่านั้นนะครับที่ที่ผ่านมาที่ work from home กันนะคะอาจารย์คะบางทีความที่ลูกจ้างรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสะดวกสบายนะคะก็ ไม่ติดใจในค่าใช้จ่ายของตัวเองที่อยู่ในบ้านบางเรื่องแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างยึดถือในเรื่องความสําเร็จของงานเป็นสําคัญเวลาเราไม่มีแล้วนะคะในะสารแรงงานกลางวันนี้สำหรับตอนนี้เราคงจะต้องยกยอดไปพูดคุยกันในเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการกำหนดสถาน ที่ทำงานนอกสถานประกอบการซึ่งในอนาคตจะต้องเป็นเรื่องที่เป็นที่นิยมกันอย่างยิ่งนะคะวันนี้ดิฉันเมธินีทิพมนเทียน,นแล้วก,ทาาก็ท่านอาจารย์พงษ์รัตเครือกลิ่นท่านอธิบดีผู้พิพากษาสา,ารแรงงานกลางลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะท่านดีค่ะสวัสดีคะ่ะสวัสดีครับท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น y o u t u b e c o j Channel Apple Podcast Sound Cloud Spotify และเว็บไซต์กองสารานิเทศและประชาสัมพันธ์แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป